룩하고 고민이 생겼니?
ความทุกข์นั้นว่างเปล่านะครับ ก็วันนี้นะก็จะมาชวนคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับธรรมะกันบ้างนะครับ ก็ความทุกข์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันว่างเปล่านะนะครับ มันหมายความว่ายังไงความทุกข์นั้นว่างเปล่านะครับ เราลองเข้าไปดูดีๆสิว่าไอ้สิ่งที่เราทุกข์เนี่ยมันมีตัวตนไหม นะครับ ลองเจาะลึกเข้าไปนะครับ บอกว่า ผมทุกข์นะอ่าทุกข์ใจนะครับ ความทุกข์มันอยู่ในใจผม อ่าถ้างั้นลองแหวะใจมาดูนะ มันอยู่ตรงไหน นะครับ ลองหาดู นะครับ ว่าที่บอกว่ามันอยู่ในใจเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของใจนะครับ หาไม่เจอนะ เออ หาไม่เจอนะครับ บอกความทุกข์มันอยู่ในหัวนะ อยู่ในความคิด อ่ะ ลองเปิดสมองมาดูนะ เจอไหม ไม่เจอนะครับ ไม่มีตัวตนนะครับ ความทุกข์ไม่มีตัวตนนะ ว่างเปล่านะครับ แล้วคนที่ไปทุกข์กับความว่างเปล่าเนี่ย มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาขาดสติหรือเปล่า นะ เขาอาจจะขาดสตินะครับ ทำให้เขามองไม่เห็นว่า เฮ้ย สิ่งที่เขาทุกข์เนี่ย มันไม่มีอะไร มันไม่มีตัวตนอะไร มันไม่มีอะไรให้ยึดให้จับ นะครับ มันเป็นแค่สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ ก็คือมัน เรียกว่า มันไม่จีรังยั่งยืนนะครับ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะ อ่า ถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์นะครับ เพราะว่าถ้าเราทุกข์เนี่ยเท่ากับเราขาดสติทันทีนะครับ อ่า ท่ามกลางโลกที่สับสนวุ่นวายนะครับ ถ้าเราวุ่นวายไปตามโลกเนี่ยจิตวุ่นใช่ไหม พอจิตเราวุ่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราวิตกกังวลนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ สงครามบ้างนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ อ่า เศรษฐกิจบ้างนะ ภาษีบ้างอะไรบ้าง หุ้นตกหุ้นขึ้นนะครับ เราเสียเวลามานานแค่ไหนแล้วนะ กับเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เราเขาเรียกว่าวิตกกังวลนะ เป็นคนที่ วิตกกังวลง่ายนะครับ นอนก็นอนไม่หลับนะ คิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราวิตกกังวลกับความว่างเปล่านะ นะครับ มันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกนะครับ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป แล้วมันก็เกิดขึ้นใหม่ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับ มันวนเวียนซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย นะ แล้วเราก็เรียกว่าเข้าไปอยู่นะครับ ในเรื่องพวกนี้ ไปพัวพันกับเรื่องพวกนี้โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพัวพันก็ได้นะ เขาเรียกว่าวงจรแห่งความทุกข์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ นะครับ มันจะต้องมีตัวตนเข้าไปจับนะครับ ถ้ามันไม่มีตัวตนเข้าไปจับเนี่ย ความทุกข์อ่ะ มันไม่มีที่ยึดเกาะมันก็อยู่ไม่ได้นะครับฉะนั้นยิ่งเรามีตัวตนมากนะหรือมีอีโก้มาก นะครับเราก็จะยิ่งทุกข์ง่ายนะ ถ้าเรามีตัวตนน้อยเนี่ยมันก็ทุกข์ยากนะมันจะทุกข์ไปทำไมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีให้เรายึดให้เราเกาะนะให้ความทุกข์มันยึดให้ความทุกข์มันเกาะนะครับแต่เราไม่มีตัวตนก็ไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องใช้ชีวิต อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ ฉะนั้น เราต้องเข้าใจว่าเรามีตัวตนแบบไม่มีตัวตนนะ ก็คือ จริงๆอ่ะเรามีตัวตนที่เป็นตัวตนสมมุตินะครับเพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์จากความมีตัวตนของเราอย่างเช่นเราต้องมีบัตรประชาชนใช่ไหมต้องระบุตัวตน นะครับอ่าเราไปติดต่อราชการก็ต้องมีตัวตนนะก็ต้องระบุนะครับเราก็ต้องมีความรักในตัวเองเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีตัวตนนะคือเราใช้ประโยชน์จากความมีตัวตนของเรา นะครับแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าเรามีตัวตนแบบไม่มีตัวตน มีตัวตนแบบไม่มีตัวตนก็คือเฮ้ยเวลาทุกข์เนี่ยความทุกข์มันมาหาเราเนี่ยเราไม่มีตัวตน พอเราไม่มีตัวตนเนี่ยความทุกข์มันก็ไม่มีที่จะเกาะ ไม่มีที่ยึดไม่มีที่เกาะมันก็อยู่ไม่ได้นะครับวงจรแห่งความทุกข์มันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะ ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์จาก การมีตัวตนแบบไม่มีตัวตนเนี่ย ความทุกข์นั้นมันจะว่างเปล่า นะพอความทุกข์มันว่างเปล่าเนี่ยเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเราก็จะไร้ไร้ความวิตกกังวลนะครับ เราก็จะไม่มีความกลัวอะไรง่ายๆไม่เชื่ออะไรง่ายๆเราจะโยนิโสมนสิการนะครับก็คือ มีอะไรเราก็น้อมน้อมมาพิจารณาว่าเรื่องนี้จริงไม่จริงไงเราไม่ได้เชื่อทันที อย่างที่กูลงกูรูอะไรเขามา ขู่เราให้เรากลัวบอกว่าจะมีสงครามใหญ่จะมีการตกงานครั้งใหญ่ จะมีความยากลำบากครั้งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นสิ่งที่เราก็สามารถที่จะ เข้าใจได้ด้วยตัวเราเองเขาเรียกโยนิโสมนสิการนะ ความทุกข์นั้นว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะครับเราไป ยึดติดกับความว่างเปล่า แล้วเราก็ไปทุกข์กับความว่างเปล่านะก็ลองคิดดูว่าเราฉลาดแค่ไหนนะที่เราเป็นแบบนี้นะ มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอกนะที่เราจะไปทำแบบนี้ เราต้องมีตัวตนแบบไม่มีตัวตนนะครับก็คือเราต้องใช้ตัวตนในการดำรงชีวิตฉะนั้นเราจะทิ้งตัวตนไม่ได้นะครับเราใช้ประโยชน์จากการมีตัวตนแต่ไม่ใช่ว่ามีอีโก้ มีใครมาด่าเราว่าเราก็ไม่ได้เราจะต้องเหนือกว่าเสมอ เราเป็นคนไม่ยอมคนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นคนมีอีโก้นะ หรือว่าเราเป็นประเภทที่ว่ามีอีโก้ในเชิงซึมเศร้านะก็คือเป็นคนซึมเศร้าก็ไม่ดี นะอย่าเป็นซึมเศร้าแต่แรกจะดีที่สุด นะใครใครมาว่าใครมาด่าเนี่ยเราก็ไม่ยอมอ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรามีอีโก้ เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตัวตนจริงๆนะแต่ว่าเราต้องมีตัวตนแบบไม่มีตัวตนก็คือเราต้อง เวลา <coughs> มีเหตุการณ์อะไรเข้ามาที่จะทำให้เราทุกข์อ่ะเราก็ไม่มีตัวตนนะ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ วงจรแห่งความทุกข์มันก็เกิดขึ้นไม่ได้นะเพราะว่า มันขาดตัวตนที่มันจะไปยึดจะไปเกาะถ้าเราทำได้แบบนี้แน่นอนที่สุดว่าเราก็จะเป็นคนที่ อ่าสุขง่ายทุกข์ยาก นะครับไร้ความวิตกกังวลนะนอนก็นอนหลับสบาย เราไม่กลัวอะไรง่ายๆนะ ก็คือเป็นคนที่มีความอาถรรพ์มันก็ไม่เป็นอย่างอื่นมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะแต่ถ้าเรามีตัวตนและมีตัวตนและมีอีโก้อ่ะแน่นอนคุณก็ต้องทุกข์คุณก็ต้อง จิตก็ต้องวุ่นก็ต้องสับสนวุ่นวาย ก็ต้องวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลาก็ต้องกลัวต้องกังวลนอนก็นอนไม่หลับ อ่าอย่างแล้วก็ไปนำนำไปสู่อาการ panic panic มากๆเข้ากับไบโพล่า ไบโพล่ามากๆเข้าก็ซึมเศร้านี่แหละเขาเรียกว่า มันไม่เป็นอย่างอื่นมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เพราะว่าเราทำให้มันเป็นอย่างนี้ นะแต่ถ้าเรามีตัวตนแบบไม่มีตัวตนอ่ะแน่นอน คุณก็จะเป็นคนที่ไร้ความวิตกกังวล คุณก็รู้ว่าความทุกข์นั้นมันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรนะคุณจะไปทุกข์กับความว่างเปล่าคุณคงไม่ฉลาดนักนะนะผมไม่ได้อยากผมไม่อยากใช้คำว่าโง่นะ นะครับคือไปทุกข์ทำไมให้โง่พูดกันง่ายๆแล้วกันนะเอออย่าอย่าอย่างโง่อย่างโง่นะคือถ้าท่านพุทธทาสท่านจะพูดเลยว่าอย่างโง่นะ <laughs> ท่านจะพูดขึ้นมาเลยนะแต่ผมก็อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะแบบเฮ้ย อะไรยังไงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ ขาดสติความโง่คือว่าเราขาดสตินะครับเราไปทุกข์กับความว่างเปล่าคุณคิดว่าคุณมีสติดีไหมคุณโง่ไหม นะถ้าคุณทำอย่างนั้นบ่อยๆมันจะเป็นยังไงอ่าแน่นอนคุณก็ต้องวิตกกังวลคุณก็ต้องนอนไม่หลับ คุณก็ต้องขี้กลัวนะแต่ถ้าคุณไม่วิตกกังวลนอนอ่านอนหลับก็หลับสบายทุกคืนผมหลับสบายทุกคืนไม่มีปัญหาเลยนะหัวถึงหมอนสักพักก็หลับ แทบทุกคืนเลยไม่มีปัญหานะอันเนี้ยก็คือเรามีตัวตนแบบไม่มีตัวตนนะครับก็คือเรารู้ว่าความทุกข์นั้นว่างเปล่า ความทุกข์ต้องอาศัยตัวตนในการเกาะในการยึด ถ้ามันไม่มีตัวตนให้มันเกาะมันยึดมันก็อยู่ไม่ได้มันก็จะแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็จะ ดับไปนะครับความทุกข์นั้นว่างเปล่านะเพื่อนๆลองปรับไปใช้นะผมคิดว่าถ้าทำได้เนี่ยชีวิตคุณภาพชีวิตจะดี นะครับให้คุณเป็นคนวิตกกังวลให้คุณเป็นคนขี้กลัวให้คุณนอนไม่หลับกับคุณเป็นคนที่ไร้ความกังวลมีความเบิกบาน อ่ามีเป็นคนอาจหาญนอนหลับสบายทุกคืนแบบไหนดีกว่ากันมันไม่ต้องถามนะครับคำตอบมันรู้อยู่แล้วนะครับมันไม่ต้องถามเลยนะ ความทุกข์นั้นว่างเปล่าจงมีตัวตนแบบไม่มีตัวตน สวัสดีครับ